สวัสดีครับวันนี้ครับพี่วุฒิครับช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับพี่วุฒิจะพาทุกคนครับมาเที่ยวฮะเป็นวัดสวยวัดดังของอำเภอเชียงคำครับ ที่จังหวัดพะเยาแห่งนี้นะครับพี่วุฒิก็พาทุกคนเข้ามาฮะด้านหน้าวัดฮะก็จะมีสิงห์ครับตามสไตล์ของวัดทางภาคเหนือจะมีสิงห์ตัวใหญ่มากๆคอยปกปักรักษาดูแลอาณาเขตของวัดแห่งนี้นะครับแล้วเราก็ถ่ายเข้ามาด้านในครับเราจะเห็นครับจะเห็นวัดเป็นวัด วัดเก่าแก่วัดโบราณครับวัดที่ทำจากไม้ครับเป็นศิลปะของพม่าล้วนๆเลยครับถึงได้บอกว่าที่นี่สวยฮะเดิมทีฮะเดิมทีที่วัดแห่งนี้เขาจะเรียกว่าวัดจองม่านครับหรือว่าวัดจองคานะครับเพราะสมัยก่อนครับที่เราเห็น มุงหลังคาอยู่ลักษณะนี้ฮะแต่ก่อนไม่ไม่ได้สวยแบบนี้นะครับเขามุงด้วยหลังด้วยหญ้าคานะครับก็เลยว่าวัดจองคานะครับเขาก็ได้บำรุบำรุงขึ้นมาฮะบำรุงทะลุบำรุงขึ้นมาให้ดูสวยงามครับทำเอาทำเป็นไม้ครับไม้ทั้งหลังนะครับเข้าไปด้านในก็เป็นไม้ครับเดี๋ยวพี่วุฒิจะเดินเข้าไปด้านในครับพี่วุฒิเคยมาณสถานที่แห่งนี้แล้วครับหลายหนเหมือนกันนะครับแต่มาวันนี้ฮะเรามาฮะเรามาที่เข้าอำเภอเชียงคำนะครับเราก็แวะมาสักการะฮะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ฮะที่วัดนันตารามแห่งนี้นะครับวัดนันตารามครับเป็นศิลปะของพม่าครับใครที่ยังไม่เคยเห็นศิลปะพม่าก็แวะเข้ามาที่ณสถานที่แห่งนี้นะครับเพราะเดิมทีเจ้าวาดแห่งนี้ก็ก็เป็นชาวพม่านะครับแต่ตอนนี้เป็นชาวไทยนะครับคืออดีตฮะอดีตจังหวัดน่านเนี่ยฮะเคยตกเป็นเมืองขึ้นของพม่าอยู่นะครับแล้วก็จะได้รับศิลปะต่างๆของพม่าครับมีพระพม่าเคยอาศัยอยู่ที่นี่ก่อน เก่าแก่นะครับเพราะว่าจังหวัดน่านเดิมทีก็เขาชื่อว่าจังหวัดนันทบุรีนะครับแล้วก็ได้เปลี่ยนมาเป็นจังหวัดน่านในปัจจุบันนี้นะครับก็เปลี่ยนมาหลายปีมากๆครับนะครับนานมากๆแล้วเป็นร้อยๆปีมาแล้วครับแล้วพี่วุฒิก็พาทุกคนครับเข้ามาฮะจารึกแสวงบุญกันนะครับเข้ามากราบไหว้กราบพระขอพรครับพระในในที่นี้ฮะก็จะเป็นพระพม่าทั้งนั้นครับพระรูปร่างครับรูปร่างลักษณะฮะเป็นพระแนวพม่าเราเห็นพระแนวพม่าก็เราจะรู้ทันทีว่าเนี่ยมันเป็นไม่เหมือนว่าเป็นไม่เหมือนพระภาคกลางนะครับอันนี้เป็นพระพระภาคเหนือแล้วก็เป็นลักษณะเป็นหน้าตาขององค์พระที่เขาปั้นขึ้นมาเป็นลักษณะว่าเป็นพระพม่ามองดูก็รู้นะครับแล้วก็การขัดขัดสมาธิฮะจริงๆเขาขัดสมาธิอย่างอย่างพระไทยก็ขัดสมาธิแค่ ขวาทับซ้ายอะไรลักษณะนี้แต่ว่านี่เขาเป็นขัดสมาธิเพชรฮะก็คือเท้าสองข้างฮะขึ้นมาฮะมองเห็นครับมองเห็นเท้าสองข้างขึ้นมาก็เรียกว่าการขัดสมาธิเพชรนะครับซึ่งเป็นการขัดสมาธิที่ยากอยู่เหมือนกันนะครับถ้าเกิดไม่ได้ฝึกมาครับด้านในของวัดฮะก็จะมีฮะมีลายรูปลายฉลุต่างๆครับโดยเฉพาะมีพิพิธภัณฑ์เก่าแก่ฮะของวัดแห่งนี้นะครับแต่ว่าวันนี้พี่วุฒิไม่ได้เข้าไปครับพี่วุฒิเคยไปแล้วครับไปดูพิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์ของเขานะครับมีของเก่าๆหลากหลายเยอะแยะไปหมดเลยครับแต่มาวันนี้ฮะเราจะพาทุกคนมากราบไหว้พระครับมาจารึกแสวงบุญกันนะครับมาทำบุญครับมาสร้างเสบียงบุญกันนะครับณที่วัดนันตารามแห่งนี้เห็นไหมฮะสวยครับเป็นวัดที่สวยเป็นวัดหนึ่งของจังเอ่ออำเภอเชียง เชียงคำครับ จังหวัดพะเยาแห่งนี้ครับ พื้นฮะโดยเฉพาะพื้นโอ้โหเป็นพื้นไม้พื้นหนามากๆครับทั้งวัดเนี่ยทำจากไม้ทำจากไม้ครับไม้ล้วนๆนะครับ เดินดูพื้นจะลื่นครับมันเลยครับ พื้นก็จะขัดมันครับลื่นไปหมดเลยครับ สวยครับเป็นวัดที่สวย แล้วก็แปลกครับศิลปะไม่เหมือนวัดทางภาคกลางหรือว่าภาคเหนืออื่นๆนะครับ แต่นี่เขาเป็นวัดที่มีสัญลักษณ์แล้วแล้วก็ลักษณะฮะลักษณะของพระที่ประดิษฐานอยู่ภายในฮะก็จะเป็นลักษณะเป็นพระแนวพม่าครับแนวพม่าทั้งหมดเลยครับแล้วก็ดูแปลกตาแล้วก็สวยงามไปอีกแบบอย่างนะครับเห็นไหมครับ แนวนี้ครับพระพม่าครับพระพม่ามองเห็นปุ๊บเราจะรู้เป็นพระพม่าเลยไง พระแนวศิลปะพม่าครับ แล้ววัดแห่งนี้ก็คือเป็นวัดที่เป็นศิลปะของพม่าล้วนๆแท้ๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลังคาเอ่ยจั่ว หน้าบงหน้าบานทุกอย่างครับ นี่คือศิลปะของพม่าครับ เรามาดูครับมาดูความสวยความงาม
ก็อย่าลืมติดตามพี่วุฒิไว้นะครับ ช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับ แล้วก็อย่าลืมแชร์ไปเผื่อให้คนอื่นได้เห็นได้ชมกันด้วยครับ วันนี้กราบสวัสดีมีความสุขครับผม